ถ้าเป็นสมัยก่อนลุมพินีนะโอ้ยค่ายกูกัน
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตรงนี้เลยนะ
ผมเพชรครับ ก็มีคิวป้องกันแชมป์เจ็ดสี่ครั้งแรก ในรุ่นร้อยยี่สิบหกปอนด์
ใช่ครับ
ยังไงบ้าง เจอใครไฟต์นี้
เจอกับสมิงดำครับ
เจอสมิงดำ
ครับผม
ยังไงบ้าง เจอสมิงดำเป็นมาจากไหนรู้ไหม
ก็เป็นมวยเข่าครับ แล้วก็ช่วงหลังๆมาก็จะมีจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ
อืมเขานี่ก็สดขึ้นมาเหลือเกิน
ใช่ครับ
เห็น
ยังไงบ้างอ่ะ
เห็นเห็นได้ชัดเลยว่าช่วงหลังสมิงดำดีขึ้นเยอะเลยอาวุธหลากหลายมาก
ครับผม ใช่หลากหลาย
ตรงเนี้ยเป็นมีความกังวลกดดันอะไรไหมครับ
ก็ไม่ได้กดดันอะไรครับ ก็ชกตามเกมตามอะไรครับ ตามรอดูว่าเขามายังไงครับ แล้วก็คอยแก้บนเวทีด้วย ก็มีแผนมีแผนไปตั้งแต่ข้างล่าง
อืม
แล้วก็รอดูสถานการณ์บนเวทีด้วยครับ
แล้วที่เน้นหลัก ๆ เลยที่จะขึ้นไปป้องกันแชมป์ไฟต์นี้ครับเราเน้นอะไรเป็นพิเศษครับ
ก็คิดว่าคิดว่าน่าจะความเร็ว
อืม
คิดว่าน่าจะเร็วกว่าอะไรประมาณนี้ก็ก็รอดูครับ
แต่ว่ารูปร่าง รูปร่างช่วงชกดูแล้วว่าเราจะเสียเปรียบเขานะ
ใช่ครับ รูปร่างช่วงชกจะเสียเปรียบ
น้ำหนัก น้ำหนักนี้มันเป็นไงร้อยยี่หกปอนด์เป็นครั้งแรกไหมที่เราได้ป้องกันแชมป์
เป็นครั้งแรกที่ป้องกันแชมป์ครับ
อืมเป็นไงครับร้อยยี่หกปอนด์มันใหญ่ไปเล็กไปหรือว่ายังไงไหมครับ
ก็ร้อยยี่หกก็สบายสบายครับ ก็กลางวันก็สบายสบายครับ
อืม ไม่น่ามีปัญหาอะไรฝนตกตกแบบนี้
ไม่ไม่
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวก็คือว่าเราความมีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ว่างี้
ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนถามมาเลย เมื่อกี้พี่โรยืนยันแล้ว ปีไฟต์นี้นี่ใช้เป็นคมเพชร
โชติบางแสน
ชวดบางแสน
ใช่ครับ
อ่ะอยากประเดิมสีเสื้อใหม่ไหมถ้า เจ้าของสีเสื้อฟังอยู่ ฝากอะไรถึงเขาหน่อย
ก็ฝากฝากถึงลูกพี่โชติบางแสนครับ ก็ไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
อืมอายุนานเท่าไหร่อะน้องไฟต์นี้
อืม
ก็อายุเข้ายี่สิบสองครับเมษายนนี้
อายุยี่สิบสองเป็นคน
เป็นคนจังหวัดนครราชสีมาครับโคราชครับ
อ่ะ ฝากแฟนมวยชาวโคราชหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวโคราชโนนสูง เป็นกำลังใจให้ได้ด้วยครับ ผมเต็มที่แน่นอนครับ
อืม ประวัติการชกมวยนี่คว้าแชมป์มากี่เส้นแล้วเนาะ
มาคว้าแชมป์มาหกเส้นครับ
หกเส้น เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่หกเส้นล่าสุดเคยป้องกันมากี่รอบ
ใช่ครับ ยังไม่เคยป้องกันครับ
ส่วนมากเป็นแชมป์ก็ไม่ค่อยได้ป้องกันอืม
ใช่ครับ
รอบนี้เป็นการป้องกันครั้งแรกเลยนะ
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณหกสิบสองครับหกสิบเอ็ดหกสิบสอง
อืมหกสิบสองก็สูสีกับสมิงดำครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าๆกัน
อืม แล้วแต่ว่าเราเสียเปรียบรูปร่าง คิดว่าความหนักของวุฒิเรานี่ กล่อมทางด้านสมิงดำลงไหม
ก็รอดูครับ ถ้าถ้าโดนจะจะจังๆก็ไม่แน่ครับ
อืม ถ้าโดนจังจะจังๆก็ของเราก็มีหลับน้ำน็อกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็ยังมั่นใจในความหนักความแรงของอาวุธตัวเองอยู่
อืม
ครับผม
อืม
ไถโคราชทำงานไหมเนี่ย
แพ้โคราชต้องทำงานครับ
อืม อีกครั้งครับ ยืนยันกับแฟนๆทาง FC ที่รอติดตามแล้วก็ชาวโนนสูงบ้านเราเนี่ยครับ
ก็ FC ฝาก FC คมเพชร แล้วก็พี่น้องชาวโคราชโนนสูงครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ป้องกันแชมป์อาทิตย์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมน้องขอให้โชคดีครับผมครับขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ครับนี่เนื้อตัวล่าสุดครับ
ครับ
ให้แบ่งกล้ามหน่อยพี่ถ่ายภาพนิ่งหน่อยห้าสี่สามสองลง